ผมว่าจะงัดแล้วออกไปด้านข้างหรือเปล่า เพราะมันมันไปได้ข้างหลังอะ
ฮัลโหลเมีย
คือของ
เพราะว่า
ป้าเขาเราเอากระเป๋ากระเป๋าพวกพวกพวก
ประตูเนี้ยเขาจะล็อกเจ้าหน้าที่เขาจะล็อกหมดด้านหน้า
คือจะวางไว้ตามเนี่ยครับ
อ่า ผมผมวางตรงเนี้ย
ของอยู่ด้านนอกจะไปเปิดห้องหนูน่ะยิงแล้ว หนูหันไปพอดีเขาก็หันมาหาหนูพอดีเขาก็ตกใจหนูก็หนูก็ไม่ได้เอะใจแต่คิดว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่ เพราะว่าลูกหนูว่านอนอยู่ห้องนี้ เกียร์ผอมๆลักษณะยังวัยรุ่นอยู่ สูงประมาณ สูงประมาณอา ไม่
ก็เลย
ไม่ได้
ข้างเขาจะใส่
เนี่ย
อ่าฮะ
มีกระเป๋าวางตรงนี้
วางเลย
กระเป๋าข้างเปิด กระเป๋าเนี่ยคือตรงนี้เป็นกระเป๋าใหญ่ใช่ไหม กระเป๋ารองเท้าออกมาข้างนอก แล้วกระเป๋าข้างที่ไว้เก็บของอ่ะเปิด
อ่าไว้ เปิดสองข้างเลย
แล้วผ้าผ้าผ้าออก ข้างนอก ก็เหลือแต่ อ่าเหลือแต่เสื้อผ้าบางส่วนแต่คนนั้นไม่เจอ
มีปูบ้า
หกเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
จะรวมแล้วตีไปตั้งแสน
กาแฟ
โทรศัพท์
เราก็เลยไม่ได้
แสนก็น่าจะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองพูดอีกก่อน
ห้องเก็บห้องเปิด
อ๋อไม่เออ
แล้วแล้วเสื้อผ้า กองแบบว่า กองอยู่ข้างนอกอยู่นี่เลยครับแล้วก็เป๋าข้างที่เก็บของครับ เปิดออกหมดเลยครับ
อ่าผมว่ากระเป๋าเอา
กระเป๋า
ที่นี่แล้วก็จะ ชาร์จไอแพ็คไว้ใช่ ก็ใส่ไอแพดกระเป๋า
ไอแพดใส่ในกระเป๋าแล้วชาร์จอยู่
ใช่ ใช่แล้วก็เวลาเวลามา เห็นชาติมันเจ้าไอแพดไม่ไม่อยู่แล้วก็กระเป๋าไป
แล้วตัวไปไหนตัวไปไหน น่าจะตรงนี้อายุเท่าไหร่
ยิงได้
มีบ้านเราหอเนี่ย
ทำไม
ห่างทาง
ซีนานามสองพันสิบสอง
ข้อมูลข้อมูล
มีทุกอย่าง everything inside
โอ้โห
เดินเข้าออกห้องนี้เดินออกนี่ไปรอบ
ตรงนั้นเหรอ
สองรอบ
เดินไปทางนู้นใช่ไหม
ซ้ายหันขวา ซ้ายหันขวา
แล้วกล้องตรงนู้นเราไม่มีอ่ะ
แล้วพยายามจะ หาทางที่ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า
เออ
มายืนข้างนอกตรงนี้
เสื้อมันเข้า
แล้วเดินมาแล้วแล้วบังกล้องตรงนี้แป๊บนึง แล้วมาหยิบเก้าอี้ไปไปวางตรงนั้นแล้วก็ปีนปีนดูนะไม่ใช่ปีนเข้าดู แล้วก็หายออกไปทางโน้น
ไอ้เสื้อขาวนี่แหละ
ปีนดูใช่ไหมล่ะ
อ่า
ว่าใครอยู่ในห้องหรือเปล่า
เดินย้อนกลับ
นี่ฝั่งไหนครับ
ฝั่งข้างข้างเรา
ข้าง
เราเนี่ย
ทางนี้ใช่ไหม
เนี่ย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  ต้องดูว่าดู เอแล้วมันมี
เขาเดินมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องไล่ตามอะไรใจ